โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกับสำราญบ้านนาเชียเช่นเดิมเด้อ มาอืม วันนี้ขออนุญาต กินกับข้าว โอ้โห สมบูรณ์แบบ ซื้อมากินเลย นี่ครับ อืมอ่าเดี๋ยวจะบอกราคา แต่เป็นราคามันไม่ได้แพงด้วยเพราะว่า ไปกินหม่องอื่น ไปกินต่างจังหวัดอะแพง แต่ว่าไอ้ปทุมบ่แพงอ่าโอเค อืมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มขาหมูอ่าต้มขาหมูซื้อมายี่สิบบาทสามบาทสามบาทอืม แพงอยู่บ่สามบาทเนี่ยเอา ผมว่ามันไม่ได้แพงเด้อ ผมว่ามันไม่ได้แพงเด้อนี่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  อืมเนี่ย ก็ดู เขาขายได้ไงเนี่ย ยี่สิบบาทเนี่ยเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย สองบาทเนี่ยเขาเจ้าขายเนี่ยโอ้ย โอ้ย เนี่ย อืมสุดจัดประหลัดบอกอ้าวโอเค โอเคนี่อันนี้ก็เป็นนี่อืม อันนี้ก็เป็นผัดเผ็ดปลาดุกนี่โอ้ย ห้าม อืมอืมอ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวขอจับหน่อยมันไม่นิ่งโอเค อืม ผัดเผ็ด ปลาดุกโอ้โห สับๆอันนี้ก็ซื้อมาสิบห้าบาทนี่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 สี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เนี่ยเออแล้วก็มีพริกมีอืมว่าไป สิบห้าบาทโอ้ยใครบอกไม่คุ้มนี่ก็ว่ากันไปตามนั้นแหละโอเค